ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เรื่องเร่งด่วนที่ต้องกระทำ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอินทรีย์สังวรหน้า 51 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 24 หน้าที่ 97 ข้อที่ 51 ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุ ไม่เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นไซ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน ดังนี้เถิด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตนเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตน ที่แว่นส่องหน้า หรือภาชนะน้ำอันบริสุทธิ์หมดจดใสสะอาด ถ้าเห็นธุลีหรือต่อมที่หน้า ก็พยายามนำธุลีหรือต่อมนั้นออกเสีย ถ้าไม่เห็นธุลีหรือต่อม ก็ยินดีพอใจว่าเป็นลาภหนอ บริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย การพิจารณาของภิกขุก็ฉะนั้นเหมือนกัน คือจะมีอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลาย ในเมื่อเธอพิจารณาว่า เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีอภิชฌาหรือไม่มีอภิชฌา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตพยาบาท หรือไม่มีจิตพยาบาท เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีถีนมิทธะกลุ่มลุม หรือปราศจากถีนมิทธะ เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยความฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่าน เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีวิจิกิจฉาหรือหมดวิจิกิจฉา เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยเป็นผู้มักโกรธหรือไม่มักโกรธ เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมอง เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีกายอันเครียดครัด ในการปฏิบัติธรรม หรือมีกายไม่เครียดครัด เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยเป็นผู้เกียจคร้านหรือเป็นผู้ปรารภความเพียร เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยจิตตั้งมั่น หรือไม่มีจิตตั้งมั่นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมากโดยความเป็นผู้มากด้วยอภิชฌามีจิตพยาบาท ถีนมิทธกลุ่มลุมฟุ้งซ่านมีวิจิกิจฉามักโกรธ มีจิตเศร้าหมองมีกายเครียดครัดเกียจคร้านมีจิตไม่ตั้งมั่นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้น พึงกระทำซึ่งฉันทะ วายามะ อุสาหะอุโสลหีอปปติวานี สติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เช่นเดียวกับบุคคลผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะอันไฟลุกโพลงแล้วจะพึงกระทำฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีอปปติวานีสติสัมปชัญญะอันแรงกล้า เพื่อจะดับไฟที่เสื้อผ้าหรือที่ศีรษะนั้นเสีย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้สึกว่าเราอยู่โดยมากโดยความเป็นผู้ไม่มีอภิชฌาไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีถีนมิทธกลุ่มลุม ไม่ฟุ้งซ่านหมดวิจิกิจฉาไม่มักโกรธ มีจิตไม่เศร้าหมองมีกายไม่เครียดครัด <coughs> ปรารภความเพียรมีจิตตั้งมั่นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้น พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมเหล่านั้นนั่นแหละ แล้วประกอบโยคกรรมเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายให้ยิ่งขึ้นไป